ไม่ได้กินขนมนะคะ อุตส่าห์ซื้อมาตั้งยี่สิบบาทค่ะ ต้องเอามาทำเป็นปุ๋ยค่ะ เพราะมันแข็งมันเหนียวมากเลยค่ะ ไม่สามารถกินได้ค่ะ เนี่ยขนมไข่หงส์ถุงหนึ่งตั้งยี่สิบบาท มีหลายชิ้นเหมือนกันค่ะ แต่ไม่สามารถกินได้สักชิ้นค่ะ มันเหนียวมันเป็นขนมที่ค้างคืนค่ะ แต่แม่ค้าเขาก็ยังไม่ทิ้งเขาก็ยังเอามาขายราคาเท่าเดิมค่ะ ไม่ได้กินเลยค่ะ มันเหนียวมากๆ กินไม่ได้ It's so hard เหนียวมากกินไม่ได้ค่ะ I can't eat มันกินไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องเอามาใส่ในถังในลังที่ที่เวลากินอาหารเหลือก็มาเทเทใส่ค่ะ เทใส่เป็นเศษอาหารย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยค่ะ ยี่สิบบาทรู้สึกเสียดายนะคะ แม่ค้าทำไมเขาเขาไม่มีความรู้เหรอ การที่เอาขนมสดมาขายค้างคืนแล้วก็เอามาขายต่อเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะกินไม่ได้ จากนิ่มๆค่ะ ขนมนี้แบบเวลาที่กินสดๆใหม่ๆมันจะนิ่มมากเลยค่ะ นิ่มฝันหวานว่าจะได้นั่งกินขนมอร่อยๆตอนกลางวัน แต่เลยไม่ได้กินเลยค่ะ ต้องทิ้งค่ะมาทำเป็นปุ๋ย ซื้อขนมยี่สิบบาทมาทำเป็นปุ๋ยนี่นะ รู้สึกเสียดายเงินมากๆเลยค่ะ ต่อไป คงจะไม่เข้าร้านนี้อีกนานค่ะ อีกนานค่ะ อืม เสียดายเงินยี่สิบบาท